น้ำซึมครับท่านผู้ชม แม่ คลิปของเราฮะเริ่มสนุกตั้งแต่หัวคลิปแล้วครับหลายคนอยากได้บรรยากาศแบบนี้แหละคนดูถูกใจฮะแต่ว่าคนขับนี่เหนื่อยใจเลย เจองานแบบนี้ ยังไม่ทันไรก็จมแล้วครับ อ้าวเข็นเราด้วยนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ หาร่องใหม่ มา จับตาดูดีครับ โอ้ สู้ได้สบายนะผู้ชม เอาออกแรงกันฮะ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทบบัณฑิต พามาดู King of Truck นะฮะเจ้าแห่งถนนครับหลังถนน มาชนกับงานปากบ่อครับท่านผู้ชมรถคันนี้เป็นรถวิ่งร่องนะฮะเฟืองเร็ว ลากลูกซะด้วยแต่ว่าวันนี้ครับหน้างานสถานการณ์ ต้องมาเจอกับงานแบบนี้ เป็นจึงไหนเนาะลูกพี่ผมนี่เนาะ เจอแล้วครับรถเบาฮะดินละ ฮึบ แหมคันนี้จำได้ไหมครับปีที่แล้วนี่ ลอยนะครับกับรถเสียบูฮะต่างคนต่างลอยแข่งกันเลย นั่นก็เพราะว่าวางท้ายนะครับ เจอดินหนืดๆก็เลยวางท้ายอย่างเดียวเลย เอาแมคโคร ต้องหาดินไปวางแทนแล้วล่ะครับถ้าเข้ายากแบบนี้ น้ำซึมครับท่านผู้ชม แม่ คลิปของเราฮะเริ่มสนุกตั้งแต่หัวคลิปแล้วครับหลายคนอยากได้บรรยากาศแบบนี้แหละคนดูถูกใจฮะแต่ว่าคนขับนี่เหนื่อยใจเลย เจองานแบบนี้ ยังไม่ทันไรก็จมแล้วครับ เอาเข็นเราด้วยนั่นน่ะข้างหลังอ่ะ หาร่องใหม่ มากันแล้วครับ320ของเรา เข้าไม่ถึงฮะ เจอน้ำเลยเอายังไงดี พี่โจครับเป็นคนตัก เข้าไม่สุดท่านผู้ชมเข้าไม่สุด จะมาตักตรงนี้เลยหรือเปล่า แม่ลงล่างไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องดูนะฮะ อาจจะมีคันแรงใจถึงครับลงข้างล่างไป ต่อยูคานะครับมันเยอะ ยำต่อไม่ได้นะ ไม่คุ้มเสียกับยางครับ เพราะฉะนั้นต้องเปิดให้ดี เอาท่านผู้ชมครับได้สูตรนี้นะครับลงล่างไม่ได้ก็ขึ้นบนไปเลย แม่เอาจนได้ครับทีมของเรา เจ๊รำไพ เจ๊ปลาฮะ พ่อใหญ่หนู คนขับของเราลงมาดูหน้างานแล้วครับ โอ้ตีโค้งซะด้วยนะ มันจะตีไหวไหมนะหัวหน้า ปะ สัญญาณจากแมคโครครับบอกว่าเต็มแล้วทีนี้10 ล้อเราแล้วครับจะออกอีท่าไหนยังคิดหนักอยู่เลย เกาหัวแงกๆอยู่ เราต้องออกจากแนวรัศมีก่อนครับ เอา ถือว่าสูตรนี้ พอไปได้ทำงานได้รอบอยู่ ฮีโน่ 3H 195 นะครับไม่โบ แต่ว่าคันนี้แรงดีครับ มาดูฮะสู้กับดินหนืดๆแบบนี้ได้ ดีแค่ไหน เมื่อกี้ผ่านไปครับสำหรับ360ของเขาแรงครับมันก็เลยเกิดอาการ ตะกุยดินค่อนข้างที่เยอะ รถเก่ารถใหม่ฮะใส่เท่ากัน เขาบอกว่าค่าเที่ยวเท่ากันนะใหม่เก่าไม่สำคัญ โอ้ ล้อหลังนี่ฝังไปแล้วครับผู้ชม8 ตัก 7 ตักประมาณนี้แหละครับ วิ่งเอาคิวฮะอยู่ที่ความอุ้มเอา มา จับตาดูดีครับ โอ้ สู้ได้สบายนะผู้ชม โอ้ เอาออกแรงกันฮะ เอาพี่โจลงมาแล้วครับมาร์คเทนต้องมาช่วยแล้ว แม่ สุดทุกลำครับทุกสถานการณ์เอาจริงๆเลย นี่ขนาดใส่ไม่เยอะนะเนี่ย ปะ สู้เขาเอสู้เขาสวัสดีครับ โอ้ 3S คันนี้ไม่ธรรมดานะผู้ชมยกล้อมาแล้วนะปากบ่อ อ่ะ ผ่านไปครับ มาดู รุ่นนี่ รุ่นนี้แก่กว่าอีกครับซูโม่ครับแต่ว่าแรงดีฮะเขาบอกว่าเป็นสายหวาน สายหวานก็หมายถึงว่างานอ้อยเขาชอบครับ ในกลุ่มของงานบรรทุกอ้อยนี่ชอบมากรุ่นนี้ซูโม่ เห็นนิยมกันเอาไปแต่ง ในไร่อ้อยนะครับ เอา พี่โจเราฮะจะเดินมากี่รอบ รถคู่ใจเขาครับ อยู่กับหวานใจข้างบนฮะ แม่ไม่ยอมลงมาเลย <laughs> เอาตื่นเต้นดีครับผู้ชม นี่แหละครับความมันความสนุกของงานปีนปากบ่อฮะมันแบบนี้ ส่วนงานเทครับ ต่อไปน่าจะมันฮะเพราะว่าได้ข่าวว่าจะขึ้นชั้น2แล้ว แต่ว่าตอนนี้ชั้นแรกยังไม่เต็มเลย ถ้าชั้นแรกเต็มครับรับประกันฮะชั้น2มันแน่นอน นี่พลังของซูโม่270นะครับท่านผู้ชม อ้าว <laughs> ผมบอกผิดนะฮะ พลังของซูโม่227นะครับ น้ำมันซึมครับ มันก็เลยวิ่งยากหน่อย โอ้ สู้ดีครับซูโม่ แม่ โหดจัดครับท่านผู้ชม โหดจัดครับเสีย ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย